แถลงข่าวนะครับนะครับในฤดูกาลข้างหน้าที่จะมาถึงอีกสัปดาห์เดียวนะครับ ก็
ฟุตบอล และสนับสนุนทุกท่าน วันนี้ผมต้องถือโอกาสนี้ ขอบพระคุณทุกท่านใน อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้ จะเป็น ทีมผมกล่าวกับท่านทั้งหลายได้ว่า นักเตะ ในสโมสรสงขลาเอฟซี มีความพร้อมของทีม ส่วนประเด็น นักเตะสิบเอ็ดคนวันนี้ผมคิดว่าเราพร้อม ส่วนราชการ เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นไม่ว่าเรา ผมต้องถือโอกาส
เอฟ ซี ครับตระหนักสิ่งเหล่านี้ดี ฉะนั้นเป็นการเริ่มต้น ตามกฎกติกาของไทยพรีเมียร์ลีก ก็ระบบบัญชี ทุกสโมสร งั้นสงขลาเริ่มต้น
ก็ได้ดำเนินการมา แล้วก็ที่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์
พร้อมเพรียงทีเดียวนะครับ
คือเป้าหมายปีนี้ก็ ทั้งทีมนะครับเราหวังร่วมกันว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสงขลา เอฟ ซี น่าจะได้มีโอกาสเลื่อนชั้นไปสู่ไทยลีกนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย เราก็พลาด โอกาสไปแค่สองแต้มสองคะแนนแค่นั้นเองแล้วก็ไปเราไม่ผ่านเพลย์ออฟ แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันก็คิดว่าจะพยายามทุ่มเท แรงกายแรงใจแล้วก็ ทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะผลักดันให้ สงขลา เอฟ ซี เราเนี่ยขึ้นไปเล่นไทยลีกให้ได้ในปีนี้ แล้วก็ เราถือว่าโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของสงขลา เอฟ ซี แล้วก็ปีนี้ สงขลา เอฟ ซี ก็มีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับผมคิดว่าในตัวผู้เล่นก็ดี ใน ทีมผู้เล่นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ ผู้เล่นคนที่สิบสองก็คือแฟนคลับกองเชียร์ของสงขลา เอฟ ซี ก็มีความพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ ที่จะ ให้กำลังใจแล้วก็ ที่จะร่วมใจกันต้อนรับ ทีมผู้มาเยือนนะครับ แล้วก็เรามีแฟนคลับอยู่ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดต่างๆก็พร้อมที่จะให้กำลังใจสงขลา เอฟ ซี ในในในเวลาที่สงขลา เอฟ ซี ได้ไปเยือน ในที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสงขลา เอฟ ซี ก็เราคิดว่าปีนี้เรามีความพร้อมอย่างเต็มที่ว่าปีนี้เนี่ยผมคิดว่าปีนี้เนี่ยนักเตะ มีความพร้อมนะครับสโมสรสงขลา เอฟ ซี เราเนี่ยมีความพร้อม ในนักเตะ สิบเอ็ดคนเนี่ยเราพร้อมเต็มที่วันนี้เราขาดแต่ เรายังหวังว่านักเตะคนที่สิบสองคือกองเชียร์นะครับที่จะให้กำลังใจนักเตะสิบเอ็ดคนในสนามเนี่ยเราคิดว่าสงขลา เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของสงขลา เอฟ ซี ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ปีนี้เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็ ร่วมแรงร่วมใจกันไปเชียร์สงขลา เอฟ ซี ทุกนัดที่มีการแข่งขันครับ